<laughs> รู้จักไหมกูใครเนี่ย
ปีเตอร์
ปีเตอร์ฮะผิดบทแล้วนั่นกูต้องพูดก่อน <laughs> รอบที่สามแล้วนะมึงรู้จักกันเนี่ยกูใครเนี่ยกูปีเตอร์นะ
ปีเตอร์คิวอะเหรอ
หุย ไปตลกเลย <laughs> ปีเตอร์คิวสตาร์ลอร์ดกูปีเตอร์ปาร์เกอร์ โอ้ปัญญาเลิกดีกว่า <laughs> เท่ว่ะชอบหน้ากากนี่ยังเลย จะไปกู้โลกอะ
ไป
ไปเล่นเกมนี่ไงเยี่ยปัญญาอ่อน <laughs> สวัสดีทุกคนอยู่ผมหมีสุวัสดิ์นะในวันนี้กลับมาอยู่กับเกมอย่าง lego Marvel Super Hero ในตอนที่ แปดไหมน่าจะแปดอ๋อในตอนที่แปดเออใช่ในตอนที่แปดเกือบลืมเราเล่นมาเยอะมากจำไม่ได้นะทุกคนความเดิมตอนที่แล้วเราไปที่แอสการ์ดแล้วก็จัดการกับโลกิได้เว้ยทุกคนที่อะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะผมไม่ได้ดู
อ่ะ
X-Men นะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะตัวนั้นมันชื่ออะไรวะผมไม่แน่ใจแต่ไอตัวที่ผมเล่นเป็นไซคอปนะทุกคนเหมือนพวกแมกนีโตมันจะยกขโยงพวกวายร้าย X-Men มาบุกที่โรงเรียน X-Men อันเนี้ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกอะไรนะเพราะว่าก็ไม่ได้ติดตาม X-Men อะไรขนาดนั้นนะทุกคนเอาว่าเสียเวลามาเยอะแล้วเราไปดูกันต่อดีกว่านะก่อนไปดูไปฟังสิ่งน่าสนใจกันดีกว่าจู้ทำท่าตาม โดยก็จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์โดยตอนนี้ช่องหมีสุวัตก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับมี ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ สามร้อย บาทต่อเดือนโดยความพิเศษของสมาชิกช่องหมีสุวัตจะมีรูปหลังชื่อและก็อีโมจิสุดเฟี้ยวถ้าสมัคร ยี่สิบ บาทต่อเดือนสามารถเลือกโหวตคอนเทนต์ในคลิปต่อไปของช่องหมีสุวัตได้ซึ่งก็จะมีชื่อขึ้นหน้าช่องหมีสุวัตด้วยนะครับต่อมา ห้าสิบ บาทต่อเดือนดูคลิปยาวก่อนใครชื่อขึ้นท้ายคลิปและก็คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกที่คนธรรมดาดูไม่ได้นะในราคา สามร้อย บาทต่อเดือนจะเป็นการสอนตัดต่อคลิปแล้วก็ปกคลิปโดยจะใช้แค่โปรแกรม Vegas Pro แล้วก็ Photoshop ใครสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เป็นว่าไปดูคลิปเต็มกันต่อเลยนะทางนี้นะมันให้ตามไหมในเขาวงกตเป็นอะไรวะเพราะว่ามีไอ้นั่นบล็อกทองเป็นไปได้นะ
A few moments later.
ไม่มีอะไร <laughs> แม่งไม่มีอะไรเลยเสียเวลาไปเข้าไปจะพยายามเล่นให้ไวนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นทีไรแม่งตัดต่อโคตรนานชั่วโมงกว่าไป
ทำยังไง ทำยังไงให้มันไม่ลอย
เฮ้ยสแตนลีย์ไหน กด บี ลงไง
And turn those sprinklers on.
อุ้ยไหนทำอะไรได้ไหม อ๋อไหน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 ข้างในเนี่ยเอาเชี่ยตายเลย เอาเนี่ยเอา
โอ้ย
แล้วจะไปโดนไฟทำบ้าอะไรแล้ว
ไม่เห็นอะ
<laughs> ม่วงๆอ่ะตัวแก กด บี เอา
ยังไงกระดานภูมิเข้าไปไง
เอากูโดดเข้ามาเฉยเลยทุกคน เอ้าอะไรวะโดนยิงกระเด็นเข้ามาเฉยนี่ไงช่วยดับน้ำนั่นไงนั่นไง อ๋อกด บี ค้างเนี่ยบังคับหมุนวาล์วทุกคนเอ นี่ไงระดับไฟอ๋อโอ้โหก็นึกว่าอะไรแม่ง
กี้ หมุนวาล์วมาเหรอ
มันเหมือนเป็นตัวใช้พลังจิตหมุนวาล์วได้ทุกคนเอเข้าใจแล้ว
Thanks. I was nearly toast.
นี่ช่วยสแตนลีย์ได้
Burnt toast.
อันนี้มันสอนเอาแล้วแกอ๋อแกเป็นตัวพลังจิตเลยบังคับได้เนี่ยแล้วแกจะไปบังคับมันทำไมวะกด บี ใกล้ๆอ่าแล้วก็ขึ้นไปต่อ อ่าอ๋อเป็นรูปตัว X อ๋อทางลับครับผมเอาเข้าไป เฮ้ยง่ายว่ะเนื้อเรื่อง ทางเข้าง่ายดิ
Come on, we need to rescue the students.
เดี๋ยวเข้าเราต้องไปช่วยเหลือนักเรียน คือนักเรียนที่เนี่ยจะเป็นพวกมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนเกิดมาแล้วมีพลังกันทุกคน นี่เฮ้ย Juggernaut ข้างบนเห็นปะไอตัวหัวเหล็กทุกคน
มีนั้นด้วย
มีเดดพูลด้วยครับผม <laughs> โบกมืออยู่
To rescue any trapped
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นี่ไอ้รูปมันน่ะรูปผู้หญิงอะ นะ
เออใช่ใช่ใช่นี่เสียง Professor X พูดอยู่โอ้ยไหนมาแล้วจัดการดิเอาเขาเป็นตัวผู้หญิงเฉยเอาช่างแม่งอะไป
With an
รู้สึกว่าตัวผู้หญิงเล่นยากนะทุกคนให้ให้ผมเล่นเนี่ยดีแหละมันน่าจะยากมากเลยตีตีพวกนี้ตีพวกนี้ตีตีเลยมีอะไรตีหมด lego อะ
tunnels to lead the students
นู่นนู่นนู่นใช้พลังจิตกระแทกอืมกระแทกนี่ต่อต่อต่อบันไดต่อบันไดนี่โคตรเท่
quickly.
ใช้พลังจิตทุกคนเฮ้ยเยี่ยมเลยว่ะเฮ้ยตีมันอืม
รูป
อ๋อใช้พลังจิตพังกด บีครั้งอ่านั่นไงเป็นรูปตัว X เหรออ๋อพังเป็นรูปตัว X นี่ไง X-Men ไง X-Men แล้วประกอบครับผมตีกูตายเฉย
มันไม่เห็นเหรอ
<laughs> มันชื่ออะไรนะลืมจีนเกใช่ไหมตะแกเนี่ยที่เขาบอกโอเคช่วยกันหน่อยไปอ่าเป็นรูปตัว X เฮ้ยนักเรียนมาแล้วนี่ไงพานักเรียนออกไปทุกคน
เฮ้ยใช้เวทเธอเหรอมีคนใช้
เอ้ยไอ้นั่นไอ้เด็กนั่นน่าจะใช้พลังแบบเดียวกับผมเลยนี่นี่แกมาพังล็อกล็อกแกมาพังล็อกจะจีกู้อ้า <laughs> เดินไปโดนเองโทษต้องช่วยนักเรียนแล้วเข้าเราเป็นแบบว่าเรานับเป็นอาจารย์ได้ไหมที่เนี่ยเราก็นับนะเข้าจริงๆอ่ะเหมือนรุ่นพี่อ่ะ จีค้างไว้ จีโดนค้างไว้เออค้างไว้เออสวยอ๋อต่อต่อต่อนี่เป็นหนังสืออ๋อเป็นรูปตัว X
อืม
โอ้มึงมีแต่ตัว X หลาย X มากเลย
เฮ้ยได้แล้ว
อ๋อได้ของเฉยๆโถนึกว่าอะไรสีทองอะอะไรเป็นทองแกพังได้หมดเลยจัดการเลยจีเลยแต่อยังน้อยหนูเอ๊ะแล้วต่อต่อได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาทำเองชืบอ๋อยกตู้ลงไปอ่าไปเปิดดิไปเปิดทำหน้าที่บ้างไปไปคอปนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นแบบหัวหน้าแก๊งฮีโร่ของ X-Men เนี่ยนับเป็นตัวเด่นเลยล่ะนี่มาแล้ว
เอ๊ะ
โอ้
เฮ้ยหัวโขก
ที่นี่ไม่ปลอดภัยไปแล้วเข้าเอ๊สวยมาแล้วโอ้ย Juggernaut นี่ไงอุ้ย
ตัวร้ายเหรอ
เขาชอบตัวนี้มากใช่ตัวร้าย
อ้าว
อ๋อข้าคือ Juggernaut โอ้ไปแล้ว
มาแค่แอคแค่เนี้ยื
อ ม
เอ้ยมันเปิดประตูให้เรา
ใช่คือแฟนผมยังไม่เคยดูเดดพูลภาคไหนเลยนะมันโผล่มาในเดดพูลภาคสองอยู่ไอ้พวก X-Men อะไรพวกนี้ Juggernaut ด้วย
มันตัวใหญ่แบบ
เอ้ยนี่นี่ตัวใหญ่ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวจบเรื่องนี้ให้ไปดู X-Men เดี๋ยวไม่ใช่ให้ไปดูเดดพูลสองกูโดนอีกแล้วขอโทษผิดเองเอาไปโอ้แหลกแหลก
โอ้
checkpoint แล้ว
ว้าว
นี่คือขอทำอะไรไม่ได้ทุกคน
ไม่ใช่หน้าที่เราหรือเปล่า
ไปไปต่อไปต่อมาแล้ว Juggernaut โอ้โห
เราต้องสู้กับตัวนี้เหรอ
ชน <laughs> น่าจะต้องสู้อ่ะนี่ไปแล้วอืมไอ้ Juggernaut อะที่มันใส่หมวกเกราะเหล็กอะทุกคนเพราะว่า Professor X อะผมจำได้นะ Professor X เอ้ยนี่บังคับได้ออกไปต่อวาวอ่านี่ไงได้แล้วทุกคน
ใช่ บังคับมันไปใช้งานมัน
อ่านี่ไง อ่าต่อวาล์วดับน้ำครับผม ไอ้ที่จังเกิลนอตอะต้องใส่หมวกเกราะเหล็กอะเพราะว่า Professor X อะมันควบคุมพลังจิตมันเลยต้องใส่หมวกเกราะเหล็กไม่ให้ Professor X บังคับตัวมันได้ครับผมอันนี้ที่ผมรู้มานะเกี่ยวกับจังเกิลนอตที่มันใส่หมวกเกราะเหล็กมาตามมาไหนต้องมาพังสีทองเห็นไหม chandelier ไม่ใช่เออตรงนั้นแหละเออจากการ เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ สวย แล้วไงนี่บังคับผม จีนเกรย์อุ้ยโคตรเท่ เฮ้ยแม่งเก่งอะเนี่ยเฮ้ยตัวร้ายไม่รู้จัก
ตัวอะไร
ลิ้นยาว
เป็นปอบเหรอเป็นเป็นปอบอ่ะ
ผีไทยโอ้มันจับสตอม
Are you all right?
ตอมอะไร
โอเคไหมฮะสตอมอะไร
ตอม
Stormtrooper อุ้ย
ตอมอะไร
อะไรเนี่ย
มันคือสตอมอะไร
อ๋อมันเป็นสตอมมันใช้แบบพลังเกี่ยวกับเฮอริเคนทอร์นาโดสายฟ้าอะไรพวกนั้นทุกคนนี่ไงนี่ไงบังคับโตได้คืออะไรวะทุกคนเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยเนี่ย
ฮะ เล่นเปียโนเหรอ
อะไรวะ เออ
ให้เธอบังคับเปียโนไง แต่เขาเต้นเธอดูดิเขาเต้นอ่ะ
อะไร Easter egg เหรอหรือให้พัง เอาพังดีกว่า <laughs> อ่านี่ไง คืออะไรวะ
เก้าอี้
เก้าอี้
บอส
อ๋อเป็น อ่าเป็นแบบว่า puzzle puzzle เดี๋ยวด้านขวาเนี่ยด้านขวายังไม่มีเก้าอี้ต้องมาพังอันนี้นี่อันนี้แน่เลย
A few moments later.
You will need a power to move
ฮะฮะเป็นไง
อ๋อเป็น Storm ได้อ้าวกูก็ไม่รู้กด X รัวๆฟ้าผ่า แล้วไงอ่ะอ๋อหลุดแล้วนี่ไงไว้ง่ายจังนี่ช็อตได้ตัวข้างบนทุกคน อ้าวแล้วกูตีเก้าอี้กันทำไมวะเนี่ย
ทีนี้ก็งงเลยกดไปกดมาแล้ว
เนี่ยช่วยเด็ก
นี่เป็นตาหลุดอ่ะ
ๆไม่ใช่ไอ้นั่นมันตัวไอ้นี่คนละตัวโอ้แม่งนึกว่าไซคอปไอ้ตัวที่เอาช็อตไปเนี่ย
อ๋อ อ้าว
อ๋อนี่ไงพังได้อ๋อใช้ลมที่เท้าตอนบินนี่ไงลมแล้วพอไปเหยียบปุ๊บนี่ไงมันจะดับจริงๆแม่งโคตรเป็นไปไม่ได้เลย อ่าได้ดับแล้วแล้วก็จีนเกมา บังคับต่อ
เออ
อ่า จริงๆอ่ะออกซิเจนมันทำให้ไฟแรงขึ้นไม่ใช่เหรอวะตามหลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าวะงงอ่ะเนี่ยแล้วสตอมมายิงไหนลมหน่อยอือชาร์จ คล้ายๆทอเหมือนกันเนาะทอมันใช้สายฟ้าอันนี้ก็สายฟ้าเหมือนกัน นี่ ไหนครับ
เหมือนที่ขึ้น
อ๋อทางให้เด็กหนี นี่แม่งโรงเรียนหรือว่าอะไรวะเนี่ยทางลับแม่งเยอะจังวะ อุ้ยมาแล้ว
ไปอ่ะ
ตัวประกอบ
ร้ายเหรอตัวดี
ตัวร้ายดิ
อะ ทำไมหน้าทำไมหน้ามันดูแบบ
เอาก็ หน้ามันดูสวยเนาะ
หน้าหน้ามันดู
จากการไหน เออหน้ามันดูเหมือนตัวดีเอ้ยฟ้าผ่าโคตรแรงเลยไหนไปพังไอ้นี่ไปสีทองไปอย่าจีกู้กูว่าแล้ว
อ้าว
เออไม่เป็นไรบังเองโทษไปพังสีทองไปอ่าหมุนไปปึ๊บเป็นสี่เหลี่ยม อ่าแล้วก็ไปต่อนี่ไงไปได้ ไม่ใช่อะไรวะนะ
<laughs>
กูก็มัวตัวเหลือเกิน
วอดวอด
เอ๊ะมันเหมือนมีสีออร่าม่วงๆนะนี่ไงได้แล้ว
ใช้พลัง
อ๋อปลั๊กไฟไปเสียบกับหุ่นยนต์ อ๋อทางลับอีกแน่เลย โอ้ทางลับมึงเยอะเนาะแล้วก็เป็นสตอร์มครับผมปึ๊บชาร์จไฟฟ้า ระเบิดไหมอ๋อเป็นทางเปิด เออดูดีว่ะ มาเอามาข้างนอกแล้วผม
เย้
โอ เอ็กซ์ ตัว X เยอะมากเลย
ตายซะ
<laughs> ไป
ตายตาย
กูตายเนี่ยแหละอย่าใช้เลเซอร์ต่อยธรรมดาพอแล้วแม่ง เจ็บชิบเองไง
อ่ะ
มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหม เฮ้ยไอซ์แมน
Bobby, no!
ไพ โล
Hot enough for you, Bobby?
พ่อหนุ่มซิกแพคใคร
อ๋อไพโลที่มันอยู่ในเดดพูลภาคสามอะเออผมเพิ่งรู้นะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
Cool.
สู้กับเอลซ่าอยู่
อ๋อเป็นสตอร์เป็นเอ้ยเป็นไอซ์แมนเลยทุกคน จ
เฮ้ยจริงเหรอี
Sorry I gotta be so cold with you, buddy.
มันเป็นได้หลายตัวพี่กูเป็น
นี่มนุษย์น้ำแข็ง
นี่นี่อยากเป็นไอ้ตัวนี้อ่ะเนี่ยเป็นไอ้ตัวน้ำแข็งอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยว
อยู่ไหนอ่ะ
มนุษย์น้ำแข็งกด B Y เปลี่ยนเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอะ มาแล้ว อุ้ยจังเกิลนอฟัดกับโคโลซัสโอ้โห
ตัวร้ายเหมือนกันเหรอ
The Juggernaut.
ไม่โคโลซัสอะตัวดีมันจะเป็น
Watch out!
ต้องให้ไปดูเดดพูลภาคทุกภาคแล้ว <laughs> มันโผล่
That
เฮ้ยเท่อ่ะดูดิ
มาในเดดพูลเหมือนกัน
ดูดิ
How about using that?
นี่สไลด์สไลด์สไลด์
ใช่มันสไลด์ได้จังเกิลนอตมันซัดกับโคโลซัสอยู่ครับผมเชี่ยโคตรเท่เลยโคโลซัสมันเป็นเหมือนคนตัวใหญ่ที่เป็นเหล็กอ่ะประมาณนั้นดีกว่าเฮ้ยจี่น้ำนี่ไงน้ำทำอะไรได้นะก็ลองทำดิให้น้ำมันเป็นน้ำแข็งเปล่าลองดิลองดิ นั่นไง เกิดอะไรขึ้นนะเออน้ำหายไปไหน
Two thousand years later.
อ๋อนั่นไงสีทองอ่ะลองพังดิ
อ๋ออ๋อ
เออเพิ่งเห็น ลองดิจี่มันดิ เออ ได้ไหมเฮ้ยอะไรบินขึ้นมา
อ๋อตัวอะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผู้ชาย
ไม่รู้
เป็นตัวคนเลย
เออใช่
แล้วไงต่อ
ไม่รู้
Two thousand years later.
ตรงนี้เปล่าวะมันดูเป็นทางให้นี่ไงโอ้โห
ไหนไหน
ก็ไอ้จี่น้ำแข็งขึ้นมาแกต้องจี่ค้างไว้นี่ไงอุดรูแล้ว อ๋อแล้วเป็นบันไดขึ้นไปนี่ไงไหนได้แล้วเฮ้ยทุกคน
โอเค
นี่มีสแตนลีย์ช่วยไงวะเนี่ยสแตนลีย์ช่วยไงวะทุกคนผมไม่รู้นะ
ดับไฟตรงนี้ดับไฟตรงนี้มันจะได้โหลดลงมาได้เนี่ย ไม้เนี่ย
อ๋อเออไม่เห็นนะเนี่ย นี่ดับไฟได้ทุกคนให้สแตนลีย์โดดออกมาเออมาแล้วได้ไหมประกอบประกอบ
ได้สิ
นี่ไงได้แล้วอ๋อโอ้ยก็ไม่ได้อะมันต้องให้ใช้ตัวเดอะฮักดึงอะไรพวกนั้นเนี่ยแต่ว่าต้องมาช่วยรอบอื่นทุกคนเสียดายวะไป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 หาทางโคตรนานผมอาจจะตัดทิ้งไปเยอะมากเลยนะมันต้องสังเกตนิดนึงอะทุกคนนี่
เออ วะ ครับ กูมา
นี่ไอซ์แมน
กูต้องมาเป็น
ไม่ไม่ไหนขึ้นมาตามเข้ามาเดี๋ยวเขาสร้างทางน้ำแข็งให้นี่ไงดู ไปแล้ว มายี่โคตรเท่เลย เอ้ยอย่ามาตัดหน้านะระวัง
นี่ต้องพลังไอ้นี่หรือเปล่าทำลายหญ้าตรงเนี้ยดอกไม้อะ
แป๊บหนึ่งนะลองดูนี่ไงกินเกได้
For all humanity and mutant kind.
เออ
อ่ะดึงออกมาแล้วแกก็ละลายเลย
ยา
จัดเลย เฮ้ทุกคนเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนมีอะไรวะก็ทำไหมเหมือนทุกรอบไหมปิดเป็นสี่เหลี่ยมไหมเอาดิดันขึ้นนี่ไงก็ดันขึ้นไงอะไรของแกเนี่ย
เอาเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้หมุนแล้วมันไม่ได้อ่ะ
อ้าวเนี่ยเขาจับจอยให้แล้ว ไม่ก็ต้องดันที่สุดเนี่ยไปเข้าไปน่าจะ cutscene นะ
Those helpless children,
นี่
you must rescue them.
อุ้ยแม่งเยอะมากเลยอะแต่โคโลซัสยังตีกับไอ้นั่นอยู่เลยทุกคนจังก็นอนเลยไหนมาไหนช่วยหน่อยตีหน่อยอ่านี่ทางให้เด็กหนี อ่าไป
จะไปเผาเด็ก
เฮ้ยมีคนข้างในไหนเดี๋ยวเขาจัดการให้
เมื่อกี้เขาจะไปเผา
บังคับ จัดการเลย ช่วยด้วยมันตีเขา ดึง ทำอะไรวะเนี่ย นี่ได้แล้วเปิดทีวี โอ้โหทางลับโคตรเยอะ X-Men มาทางลับเยอะขนาดนี้เหรอวะผมไม่รู้เลยนะน่าจะใช้ไอซ์แมนนะเกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ยมันมีสีฟ้าๆกระพริบกระพริบสังเกตไหม
Two thousand years later.
เนี่ยเราต้องเปิดให้เป็นรูปตัว X เว้ยอ่ะสามที่แล้วทำไมเป็นสามที่ได้ไงวะ อ๋อแค่มาเดินเหยียบ โอ้โหให้มาเดินเหยียบตรงกลางโอ้โหวิธีแม่งกวนต้นตีนมาก แล้วคือกูจะรู้ไหมผมก็นึกว่าให้พังอันนั้น เนี่ยเด็กไปแล้วจีนเกย
เนี่ย
ฉันคิดว่าเด็กทุกคนหนีออกไปได้แล้วโอเคไป
เฮ้ยมันแอบทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เนี่ย
เฮ้ยแมกนิโต้ คน มาแล้วโอ้โหตัวลายเยอะแท้ เดี๋ยวประกอบให้เออจัดการมันเลย
ประกอบ
จัดการเลยนะ อ่าแล้วให้จีนเกมาบังคับแน่เลยอ๋อแกขึ้นไปยืนข้างบน อ่า แล้วเขาก็บังคับอ่าโอ้นึกว่าให้นี่โทษโทษไป แล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นไซคอปด้วยทำไหมอ๋อนี่พังประตูไหนช่วยทำไอ้นี่เนี่ยประตูเดี๋ยวเขาจี้ไอ้นี่กัน อ่าได้แล้วประตูไหนตรงนั้นแกไม่เห็นเหรอเนี่ยเบลอเลยนี่แล้วทางให้ใครขึ้นอันนี้เป็นบันได อ่าแกพังไว้เลยนะทำให้ไอ้นี่ เฮ้ แล้วต่อไปก็จีนเกขึ้นมาครับผมใช่ไหม นี่ไงได้แล้วอ่ะ เป็นทางไปต่อไหน เนี่ยได้แล้ว แล้วก็เอาไซคอปมา โอเคได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
มันมองไม่เห็นนะทุกคนตัว X มันบังไงได้แล้วไหม
ไม่ใครอะ
เฮ้ยใครอะไอ้นั่นนี่โอ้ยหนีไปแล้วจังเกิลนอตไม่เห็นเนาะ
รู้จัก
ไอ้นั่นน่ะมันชื่ออะไรแกมบิดเออแกมบิดมันหนีจังเกิลนอตไปตะกี้
เฮ้ยดูดิ ใครบังคับอะ
เอ้ยใครวะ
ผู้หญิงอะ
ตัวดีเอานะก็ตัวดีเพื่อนเรา
เหรอ
X-Men มันมีเยอะเขาบอกแล้วตะกี้เจอแกมบิดด้วยทุกคนแกมบิดมันเป็นในเดดพูลภาคสามเหมือนกัน จึ๊บไอ้ กูโอ้โหแม่งเอ้ยกูอืม เฮ้ยอะไรวะนี่แกมบิดตัวกับจังเกิลนอตอยู่
ใครอะ
ไอ้ไพ่อือระเบิด
อ๋อตัวดีเหรอ
ได้ตัวดีนี่ไง หนีจังเกิลนอตอยู่ ไปแล้ว
ขนาดไม้มันเป็นตัว X อะ
ไม้เป็นตัว X ทุกอย่างเป็นตัว X หมดอะ X-Men อะอ๋อเราเอามาดับไฟนี่เราไปเอาตัวไอซ์แมนมาดับไฟด้านขวานี่ไงไหนมาจัดการเลยไอ้ตัวนี้ใครวะผมไม่รู้ว่าคือใครนะใช่ที่มันเป็นผ้าคลุมขาวๆแล้วก็หน้าฟ้าๆเปล่าวะไม่แน่ใจนะไม่ก็เขียวๆอะ
เฮ้ยทำร้ายไหน
ดับเลยดับเลยปล่อยมันหลบหลบหลบอือขึ้นไปดิตามแกมบิดไปไหน โดดไหมตามไปตามไปเอ้ยตรงกลางมีอะไร ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนดับไฟดิ อ่าสวย ต่อ เนี่ยได้แล้ว
ว้าว เฮ้ยใครคุณเหรอ
หุ่นยนต์เป็นหุ่นอะไรวะเอาสองตัวนี่ไง อันนี้น่าจะเอาของไหมไม่น่านี่นะ
ไอ้ตัวนั้นน่ะเนาะ
อ่ะ แล้วก็ยก ยกไปทำอะไรอ๋อไปตั้งไอ้นี่หุ่นแน่เลยอ่ะลองดูดิ อ๋อไม่ใช่ผิดที่อันนี้ตัวนี้ต้องด้านขวา
ว้าว
อ่า
เท่เท่
อ่านี่ได้แล้ว อ่าโอเค แล้วไงต่อมันน่าจะเปิดประตูทางลับที่เป็นรูปนั่นไง เอาแล้วไม่ไปช่วยแกมบิดจัดการจักเกอร์นอตเหรอ อ่ะและสตอม เฮ้ยมันมาจากไหนวะอีมันนี่ กูเยอะเลยเดี๋ยวเขาจัดการให้บี ฟ้าผ่า
ตายมาก
ฟ้าผ่า แม่งเอ้ยตียังไงวะไกลมากเลยอ๋อเนี่ยได้แล้วได้แล้วเขาเห็นแล้ว เออเนี่ยชาร์จแล้วโอ้โหตัวร้ายแม่งเยอะ แค่ไปต่อยตัวนั้นเหรอนะเขาเห็นนะ
ไม่อยากรู้ว่าไอ้ช่วยได้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ช่วยกูก่อนเลย นี่ เหมือน X-Men มันจะมีทางใต้ดินด้วยนะทุกคนนี่ไงการที่อุมาเต็มเลยนี่ไงข้างล่างเนี่ยฟันมัน อืม
แก้มาแล้ว
ฟัด อืมแช่มัน ปล่อยมัน อย่าแช่กู จะบอกนะกูโดนแช่กูมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อใช้พลังจิตอยู่
คุณเป็นตัวไหนอ่ะ
เป็นจีนเกรย์ มาเข้ามา
อ้าวทำไมนี่เป็นตัวนี้ล่ะ
อ่าเข้ามาแล้ว
ไม่ได้เป็นตัวนี้
<laughs> นี่ไงมาช่วย Professor X Professor ศาสตราจารย์
Professor X has agreed to let me care for the Tesseract.
โดนจับเหรอ
เป็นตัวประกันเนี่ย
He has.
ไม่นานนี่ที่คน
Of course.
<laughs>
He knows I'm good with technology.
เออ นี่เขารู้
And he knows you'll double-cross him at the drop of your helmet.
จัดการ เอ้า
Well, that's no way to treat a lady's summer.
โอ้ตัวปลอม แม่งเกรียน เฮ้ยผมก็เชื่อจริงๆเอาไอแมนกูเป็นลมไปแล้ว นี่จี เออจี
เออหนีไปได้ไงวะ
Make sure the children are protected.
ยืนกันตั้งหลายคน
I'll take care of these two.
อ่าอ๋อไอแมนยังไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ไม่มันใช้พลังกัน
เฮ้ยนี่เอา
No running in the hallway, please.
<laughs> อย่าวิ่งที่โถงทางเดินดิโอ้ย
How many times must I say it?
ฉันบอกกี่ครั้ง แล้วว่าอย่าวิ่งที่โถงทางเดิน
No running in the hallway!
บีส
Oh.
โอ้เพิ่งรู้ว่าตัวร้ายบุก อันนี้มันเป็นบีสครับผมเหมือนเป็นศาสตราจารย์มันฉลาดเฉยๆอะ
ตัวร้ายเหรอ
ตัวดีตัวดีเหมือนกัน
Beautiful, isn't it?
งดงามมาก
เอาไปเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวกับ X-Men เลย
ก็น่ะดูดิ
เออ นี่จากการจักเกอร์นอตแน่เลย และแกมบิดกูไปไหนเนี่ย
We seem to have upset the natives.
อ่า
Deal with them.
จัดการพวกมันนี่จัดการโอ้เลือดหก เลือดห้าหัวใจเลย แสดงว่าบอสหนักเลยเนี่ยเฮ้ยมันปาของระวังนะไหน
อุ้ยในแบบได้ด้วยเหรอ
ระวังปาของ ระวังระวังระวัง เฮ้ยจีนเกอ๋อเขาน่าจะต้องบังคับเขาน่าจะต้องยกตอนมันโยนมาไหน เดี๋ยวมันโยนมาเดี๋ยวดูนะ โยนมาแล้วทุกคนจังกะน็อต จึ๊บกระเทกลับเลยตกมาแล้ว อุ้ยหัวกล้องติด ดับไฟมันดับไฟมันไม่รู้ว่าทำสักอย่างอะแค่แข็งมาเลย จัดการ ไอ้โดนเร็วเร็วเร็วอุ้ยไหนมันวิ่งมา เอ้ยอยู่ไหนวะ ทำอะไรอะ
I can't see a thing!
เอากูอีกแล้วตอนเดินมันโดนมันชนนะ กูนะกูบอกแล้วไปไกลหน่อย เนี่ยมันให้ต่อ อ๋อแล้วขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ประตูเปิด นี่ไงพอเหยียบปุ๊บ อ่าแล้วก็ไปเหยียบฝั่งนู้นเร็วๆด้านซ้ายด้านซ้ายจอเขาเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลยนี่ไงเอาไปดึงอันที่เขาดึงเนี่ย เออแค่นั้นง่ายๆทุกคนไป อ่ะได้กล่องไหมอีกอัน
แล้ว
น่าจะต้องเอากล่องไปชนไหมตีไหมอ๋อต้องตี นี่บังคับแล้วประกอบ โอ้ยประกอบนานเดินชนชนแน่เลยนั่นไงกูว่าเลยเอาน้ำแข็งยิงมันเออยิงไอ้พวกตัวบน เอาไปโดน นี่คืออะไรวะเปิดลำโพง
แค่อะไรให้มันหูแตก
ไม่รู้อ๋อมันให้ฟังไงแล้วไปเดินไปชน ฉันได้ยินแกนะเว้ย ไปแล้ว ลบ อืม โอ้ยหัวติดเฮ้ยแช่แข็งมาเป็นน้ำแข็งนะเห็นไหมแช่แข็งมาเลย ที่พื้นไหน เดี๋ยวแล้วเข้าเดี๋ยวมันหลุด เออ แช่แข็งค้างไว้อีไหมที่พื้นดิ โดนไหมเนี่ย
ดีแล้วโอ้ย
เป็นให้ไหม
แค่มันยิง
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้อี
นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
มันเป็นน่าจะไว้ขุดดินเนี่ย
I think you need to chill out a little.
อ่าแช่ แข็งแล้ว และจีนเกจัดการต่อ ฮึบ กระแทก เออโดนโหเพิ่งลดไปสองหัวใจเองโคตรโหดเลย ยกมาแล้วเดี๋ยวดูนะเขาจัดการ กันเลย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  ยกโอ้ยตายเลยเฮ้ยเอ้ยเสียเวลาเลยกันไหมนะ ยกกระแทกอืมลงมา เอาแล้วกูไปยืนตรงนั้นได้ไงเนี่ย โอ้ติดไฟติดไฟเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหน อ่าแล้วไปประกอบไหม
โอ้ยในแข็ง
โอ้โทษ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 โอ้ยตายเลย
ก่อน
แม่งยากเหมือนกันนะเนี่ย เป็นบอสที่ยากมากครับผม
โอ้ย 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 ไอ้นี่ไม่น่ารำคาญมากบน
ไอ้ข้างบนต้องจีมาอะไรไงนี่ไงต้องใช้ตัวฉลาดนะผมบีสบีสมันฉลาดไงแกไปกดปุ่มดิตรงขาวๆอ่ะเดี๋ยวเขาจีมันให้ไอ้เหี้ยเนี่ยข้างบนเนี่ย เนี่ยจีอยู่แล้วโอเค เออแข่งให้หมดพวกมึงอ่ะ
ร้อยเรียบร้อย
พัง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 ทำอะไรได้ไหม ประกอบประกอบประกอบ ประกอบประกอบประกอบระวังเดินชนนะ เฮ้ยหลบไว้หลบไว้
เวลา
อ่าเวลานาฬิกาปลุกครับผมมา <laughs> มึงเป็นฮีโร่ไอ้วายร้ายที่โง่มาก ฮ่าครั้งนี้แหละ ไป ไม่เป็นตัวร้ายที่เท่มากนะ อืม
เอาไว้ตีมาเลย
แช่แข็ง
กัน
กันไว้ด้วยโอ้ยตายเลยไอ้ตัวบนเนี่ย
บน
มันทำอะไรไม่ได้ไงมันต้องเอาตัวแบบแช่แข็งไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีพื้นอยู่ นี่ได้แล้ว แข็งอ่ะเป็นจีนเกจัดการเลยนะแกลองทำมั่งกด บี ใส่มัน มาครับกด บี อ่าแล้วกระแทกเลยกดค้างไว้ ไปเออ เหลือหัวใจเดียวแล้ว
โอ้ยไม่ตายสักที
อึดใช่ไหมไง โอ้โกรธแล้ว
เฮ้ยมันตลกอ่ะ
ไหนมันจะยกอีกแล้ว แกต้องทำอะไรแล้ว
กูมาเป็นให้หน่อย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมันเป็นตัว
เฮ้ยโคโลซัสมาแน่เลยมันมีสีเขียวไว้ดึงไว้ทุกคน ประกอบกัน ผมว่าโคโลซัสมาแน่นี่ไงทางเดี๋ยวทำให้ขึ้นมา เป็นไอ้นั่นบีทบีทไปจัดการไหนดึงดึงดึงนี่นี่ทางปุ่มเนี่ยตรงเขามาแล้วโคลอซัสมาเนี่ย
ไหน
อ๋อไม่ใช่ใครวะ
โอ้ประตู
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไปด้านขวาเนี่ยแกดึงเคนมาหามันกดด้านขวาไปกดอ่าโอ้ยง่ายอันเนี้ย อ่าแล้วไปกดด้านบนอ่า โอ้ยง่ายๆตู้คีบตุ๊กตาได้ไหม ปล่อยอ่านั่นแหละ อ๋อจับมัน โอ้โอ้
ขันภูมิมัน
โอ้โอ้ยหมวกมันหลุดนี่ไงแล้วบังคับให้มันไปดึง โอ้หมวกข้า
อ๋อคุณบังคับมันเลย
นี่ยังไม่มีพลังจิตบังคับแล้วนายจัดการเลยเอาให้แกลองมั้ง เหมือนเดอะฮักแหละ
Your mind is a blank page, Juggernaut. Now I shall write on it.
นี่ไงบังคับมัน กด บี ใครเป็นนะอ๋อกูเป็นนี่มาเฮ้ย กด X รัวๆเหรอ อ๋อกด X โอ้ตกใจมันวิ่งมา แม่งกดไม่ติดตะกี้นี้
<laughs> มันเหมือนกระทิงนะ
เฮ้ยมาแล้วไหนเออเออแล้วโคโลซัสไปไหนคุณต้องการโคโลซัสมากเลยอือใจจังเกอร์นอตก็มันเว้ย เอออย่าเข้ามา
ไอ้สู้ไอ้นี้
ดุพี่ดุนะน้องพี่ดุนะน้องเออแกกันไหมนะเดี๋ยวเขาไปเปิดให้ประตูอะ มา อุ้ยเต็มเลยเอ้าเยอะเหรอเยอะเหรอ เยอะเหรออีคนหมัน เออ
คุณรีบสู้ก่อนที่เวลามัน
เออ ไปไปไปเดี๋ยวเขาจัดการให้ อ้าดึงดึงดึง ดึง อ๋อพังเครื่องบินแน่เลย โอ้ยน้ำน้ำอ๋อแช่แข็ง
แช่ไปเลย
อุ้ยเยอะมากไหน อู้เยอะมากตายแล้วนะ
Try breaking out of this, big guy.
นั่นน่ะมันไปล็อกตัวอื่น ไหนจัดการเลย เป็นผู้หญิงยกขึ้นเหมือนเดิม เอาเลย โดนบิ๊กกาย ปังเครื่องบิน โอ้โอ้โอ้
Oh, my stars and
หมู
โอ
garters.
แดง้
What does that even mean?
คะ
นี่มาแล้ว อ่ะวูล์ฟเวอรีนมาแล้วทุกคนกับ Professor ตัว จริง
Magneto got away.
That is most unfortunate.
เย้
แมกนีโต้หนีไปได้
I think that means we'll owe Nick Fury a few favors.
อ่าเนี่ยได้เวลารวมพลังแล้วนิกฟิวรี่เนี่ยอเวนเจอร์รวมพลังกับ X-Men มันคนละแก๊งกันเลยไง แล้วไหนจะฮีโร่ตัวอื่นอีกนี่ได้สตอร์มาครับผม อ่าเรากดข้ามไปเลยนะ โอ้เราได้เต็มทุกด่านด่านนี้มันแจกเงินเยอะเนาะเกมเนี้ย continue เฮ้ย Fantastic Four The Thing Human Torch Invisible เอาไป
Hey.
แกล้งกันอีก
Thanks for sending Agent Coulson to help with the cleanup here.
นั่นนั่นหาเรื่องกันแล้ว
You were assisting S H I E L D at the time.
นี่ฟิวรี่ มาครับผม
Besides,